นี่บักถั่วดินบักถั่วดินนี่ ถั่วดินพันธุ์ใหญ่นี่
ปลูกโดนแล้วบ่
สามเดือนได้กิน
อืม
นี่นี่สามเดือนวันที่ยี่สิบเจ็ด
มีคนซอยกินจ้อย
เออ
<laughs>
เอาไปทดลองว่าสิแก่ดียัง
อ่า อ๋อ
แต่แก่ดีจังที่ไปกูว่าแต่คนกับมาลักเบิดละแหละ คนมันเก่งคนเฮาผู้ผู้ลัก ก่อนก็หยอดปูนขาวแล้วก็หยอดปุ๋ยสวนถ้ำ
ปุ๋ยสวนถ้ำ
เออลงน้ำหลุมนั่นแหละ
ปุ๋ยอินทรีย์นะ
อืม
หยอดหลายปานใด
หยอดสองกำมือว่าหลุมหนึ่งหลุมหนึ่ง
อ่า
มันก็บ่ต้องใส่หยังอีกมาเอาแต่หญ้าให้มัน
อ่าใส่เบิ่งกันนะ
เอาหญ้าเทื่อเดียวเนี่ย
นะโอ
ถั่วลิสง
้
เขาเอิ่น
โอ้มันเป็นจังซี่เนาะต้นมันเนาะ
เออนี่เป็นจังสี่ต้น
เทื่อผู้ลางคนบ่ฮู้จัก
เออ
อืม
นี่ละถั่วลิสงนี่
อยู่ในใต้ดินบ่นี่
อยู่ในใต้ดินมันเป็นหน่วยใต้ดิน
อืม อืม
เขาเอิ้นภาษาอีสานว่าเอิ้นบักถั่วดิน
บักทั่วดิน บ่แม่นบัก เออนี่นี่นี่มันขึ้นเป็นตุปุติปิจังซี่เนาะ
เออมันขึ้นอยู่หาก
อ่า
เป็นบักถั่วดินอยู่หาก
อืม
จะเอาเบิดระบอกแล้วมันสิแห้งถิ่มซื่อๆได้เรา
ใส่เบิ่งกันน่ะอันอยู่ในถุงน่ะแหม
อืม
อืม
อืมในถุง
อืม <laughs> เออ